ครับผม เอก ดีเข็ม ลำเพลิน Official ครับ พี่น้อง ป๋าโก้ครับ เหลือป๋าโก้ที่ต้องขยับครับ เลี้ยวขวาเข้าแล้วก็สิถอยดากคือเข้าคือโอ้โหครับ พี่น้อง หาเกียร์อยู่ครับพี่น้อง เอาใจซอยป๋าโก้ครับ เอาใจซอยป๋าโก้ ใจซอยป๋าโก้ครับ สิได้โยกอีกจักเทื่อครับ ต้องลุ้นครับ ป๋าโก้แล้ว <laughs> ชำเลืองนิดหน่อยครับป๋าโก้ ลุ้นนะครับ ป๋าโก้นะครับ พอแฮงแล้วครับ เนาะ อาจารย์การไหนวะเนี่ย ลมลงแล้ว <laughs> ว่าแล้ว ถุงลมเลย ปืดฟาดปืดฟาดก็ออกแล้ว
เดินหน้า เดินหน้ามันชิดอยู่ ขอโยกนิดนึง เดินหน้ามาแล้วก็ขอโยกนิดนึง อัดแล้ว แล้วก็คลิปเอาโทรศัพท์ไป
เอาเฮีย โทรถามร้านแอร์ผมเนี่ย โทรถามร้านแอร์ผมเนี่ย โทรถามร้านแอร์ผมเนี่ย
โทรแล้ว โทรแล้ว
ครับ ทางคฤโหดครับมื้อนี้พี่น้อง เอา มื้อนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ป๋าแล้วครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวผมขยับรถ ป๋าโก้นำทางอยู่ครับพี่น้อง พุ้น เจ้าของรถย่างถ่าอยู่พุ้น <laughs> ลูกน้องมาขับให้ เจ้าของถ่ายคลิป โอ้ ลูกพี่ ถอยหน้าเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งกันสถานการณ์แบบช็อตต่อช็อตครับพี่น้อง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เอียงบ่ล่ะ มันเอียงบ่ มันเอียงบ่ มันเอียงบ่
บ่ เข้าไป เข้าไปก็ได้
มันมีติดอีหยังบ่ เอาให้ตั้ง ให้มันตรงซื่อๆ มันบ่เอียงซื่อๆ ก็พอ
บ่เอียงหรอก
บ่
เข้าไปอีกวาหนึ่งก็ได้
วาหนึ่งก็ได้ มันเอียงบ่ล่ะ เฮียเนี่ย มึงรถเอียงบ่ รถเฮียน่ะ เอา ตอนนี้เฮ็ดธุระให้ผมก่อนแหละ
แล้ว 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 แล้ว
เขาสิมาบ่ล่ะ
เขาบ่มา
เอ้า
เขามาไม่ได้ เขาออกไปเขมราฐ
ว่า
คือกัน เขาว่าคันเข้าไปเฮ็ดให้เลยเขาว่า เป็นได้เข้าไปบ่ล่ะมื้อนี้นะ
เบิ่งทางเข้าทางออกอยู่เนี่ย เออ เห็นทางเข้าทางออกแล้วยังสิว่าให้ เอาว่าสิเฮ็ดแอร์นี่ว่าทางเข้าทางออกให้ผมไปจังได๋บ่นี่ เอาพี่น้องครับ ถอยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิไปเบิ่งข้างหลังกันว่ามันบ่ได้บ่ โอ้ ดับเครื่องเลยติ โอ้ ก็บ่บวกเนาะ ผมจะดับแอร์ก่อน
จั่งซั้นมื้ออื่นมึงแวะไปให้เขาเช็คเบื้องต้นให้ก่อน เอก มื้ออื่นมึงแล่นไปให้เขาเช็คเบื้องต้นก่อน
มื้ออื่นบ่
เติมน้ำยาไปก่อนก็ได้ แก้ปัญหาก่อน
แล่นไปร้านเราบ่เฮาผ่านบ่
เออ ผ่าน ผ่าน เขาไล่ออกมาแล้ว
มาแล้วครับอาจารย์ดนตรีครับ ตามันแคบอยู่แล้วครับ ข้างในนั่นเขาบ่ให้เข้า เออ มันถอยหลังเข้าไปพุ่น จุห้องน้ำพุ่นน่ะ เพิ่นก็อันนี้ละ เอาครับ เบิ่งรุ่นของอาจารย์ดนตรี ก็สิจอดหันเลยก็ได้มั้ง ฮะ
เอกบอกมันถอยเข้าหัน
ถอยเข้าพุ่น มันถอยเข้าวัดก่อน ถอยเข้าซอก ถอยเข้าซอกวัดน่ะ ถอยเข้าพุ่นแล้วเขาเดินหน้ามานี่ บ่าวด้นครับ นั่นแหละ ถอยไปเลยพุ่นน่ะ ย้ายไป ไป ไป ขึ้น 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 มา มา ปกติมาเลย มาเลย ห่าง ห่าง ไป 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 อีก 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 เลย มาเลย เฮ้ย ตรงไป ตรงไป อีก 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 โอเค โอเค มาเลย ปิดแล้ว ปิดแล้ว ขึ้น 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 บ่าวด้นของเฮาครับ ใส่ไป ใส่ไป เลย เลย ห่าง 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 โอเคครับ ทีมงานสาวน้อย อุปสรรคแต่ละมื้อจักสิพ้ออีหยังแน่ครับ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่บ่ซ้ำเลยพื้นที่
เดี๋ยวได้มีหม่องจอด
ครับ ดีอยู่ครับ มีหม่องจอด เพิ่นเคลียร์ไว้ให้อย่างดีเลย ถ้าบ่ซั่นนะ โอ้ย วัดมันจำกัดพื้นที่ แบบพื้นที่มันน้อย เอาครับ ทีมงานบัสเฮาครบทีมครับ เอาครับ โอเคครับ เข้าที่จอดแล้ว เกิดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เอกดีเข็มลำเพลิน Official ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ